เก่งจริงนะตัวแค่นี้ น้องมารินกับวันทำงานของหนู เอ็นดูซุปตาร์ตัวน้อย ยิ่งโตยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวันสำหรับน้องมาริน ลูกสาวของนางเอกคนดังมิวนิษฐา และสามีนักธุรกิจหนุ่มเซนทราพุทธ เรียกว่าพัฒนาการและความน่ารักก็เพิ่มขึ้นทุกวัน และคุณพ่อคุณแม่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาเสิร์ฟให้แฟนๆได้กดไลค์กันแบบไม่หยุด ล่าสุดพ่อเซนได้โพสต์คลิปลูกสาวน้องมาริน นอนยิ้มอารมณ์ดี เตรียมไปทำงานเป็นซุปตาร์ตัวน้อย น่ารักน่าเอ็นดูมาก ทำเอาพี่ๆแฟนคลับอดยิ้มตามไม่ได้ เข้ามากดหัวใจให้รัวๆ เราตามไปชมความน่ารักกันเลยจ้า
ไปทำงานใช่ไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ มารินคะ พร้อมไหมคะ ไปทำงานใช่ไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ มารินคะ พร้อมไหมคะ